สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะนี่พามาเบิงหลังจากที่เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับครั้งที่แล้วผมลงคลิปเกี่ยวกับมันแปลงนี่ครับพันธุ์เกษตรศาสตร์50เนี่ย ที่ผมใส่ปุ๋ย30 00บวกกับ15 15นะครับ นี่ครับคลิปก่อนผมมาใส่ปุ๋ยเบิ้งนะครับ อันนี้หลังจากใส่ปุ๋ยไปประมาณ10กว่ามื้อนะครับ เบิ้งความแตกต่าง ของมันนะครับ จะแตกใบแตกยอดเนี่ยครับเริ่มแตกยอดแตกใบ ใหม่ขึ้นมาเนาะครับเนี่ย เบิ้งเลยเบิ้งกันความแตกต่างเลยว่าใบมันจะกางออกได้ดีครับกางออกดีแล้วก็ ยอดของเขานะยอดมันจะอวบดีมากเลยนะครับ ยอด เพราะว่าได้ทั้งฝนได้ทั้งปุ๋ยนะครับ แล้วก็ลักษณะของใบนะครับ ลักษณะของใบ นะครับ ใบจะกางออกอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่ง ขนาดของใบเขา จะกางออกนะครับ แล้วก็ใบนาใบมันนะครับ มันบ่งบอกถึงว่ามันเขา เริ่มจะสมบูรณ์นะครับ เริ่มจะสมบูรณ์ก็คือ ใบมันเขาจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ใบเป็นมันๆ แล้วก็ใบนานะครับ ใบลักษณะที่หนากว่าปกตินะครับ ที่แตกต่างกับช่วงหนาแล้งนะครับ ช่วงหนาแล้งที่เป็นใบบางๆเขียวๆซีดๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงหนานี่มันก็ที่เป็นเขียวแบบนี้เลยนะครับ เขียว นี่หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไป10กว่ามื้อนะครับ หลังจากที่ผมใส่ไป10กว่ามื้อที่ผมลงคลิปไป ครั้งที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ มันแปลงนี้นะครับ อันนี้เป็นเฉพาะแปลงของเกษตรศาสตร์50นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกแปลงหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ซี่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ